ครั้งที่ สามสิบสี่
การเจริญสติปัฏฐานเป็นการเจริญปัญญารู้ลักษณะของนามและรูปตามปกติที่สุด ถ้าท่านยิ่งมีปัญญา ปัญญานั้นจะต้องรู้ลักษณะที่เป็นปกติธรรมดาธรรมชาติ ไม่มีความต้องการไปแอบแฝงที่ทำให้ท่านทำสิ่งที่ผิดปกติขึ้น นั่นจึงจะเป็นปัญญาที่เรียกว่ารู้จริง รู้แจ้ง รอบรู้ รู้ทั่ว แล้วจึงจะละได้ ได้รับฟังคำปรารภจากท่านผู้ฟัง ซึ่งเป็นทำนองที่รู้สึกว่าท้อใจ คือท้อใจว่าวันไหนหนอถึงจะได้รู้ลักษณะของนามและรูปตามความเป็นจริง ชีวิตนี่ก็สั้น อยู่กันไปก็ไม่ถึงร้อยปี และก็อยู่กันมาแล้วมากแล้วด้วย แล้วก็ภพชาติในอดีตก็มากมายเหลือเกิน ถ้าไม่รู้ลักษณะของนามและรูปตามความเป็นจริงในปัจจุบันชาตินี้แล้ว ภพชาติข้างหน้าก็คงจะอีกยืดยาวเหลือเกิน เพราะฉะนั้นก็รู้สึก ว่าเมื่อไรหนอจึงจะได้รู้ลักษณะของนามและรูปตามความเป็นจริง ไม่มีอะไรที่จะให้เหตุผล ดียิ่งกว่าพระธรรมวินัยที่ได้ทรงแสดงไว้ เป็นความจริง จะช้าหรือจะเร็วขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย ไม่ใช่ปลอบใจ ให้เร่งแล้วก็ให้บรรลุในชาตินี้ได้ โดยที่เหตุไม่สมควรกับผล แต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วทุกอย่างต้องเป็นไปตามเหตุผล พระผู้มีพระภาคไม่ได้ทรงแสดงธรรมะอะไรที่จะ ปลอบใจคนให้ชักชวนให้มาหาพระธรรมวินัยของพระองค์ แต่ว่าทรงแสดงธรรมะตามความเป็นจริงด้วยเหตุผล เพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ใดมีความรู้สึกในทำนองนี้ ก็ขอกล่าวถึงสังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค นาวาสูตร มีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุไม่ประกอบภาวนานุโยคอยู่ จะพึงเกิดความปรารถนาอย่างนี้ว่า ไฉนหนอ ขอจิตของเราพึงพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่น ดังนี้ก็จริงอยู่ ถึงอย่างนั้นจิตของเธอย่อมไม่พ้นไปจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นได้เลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร ข้อนั้นพึงกล่าวได้ว่า เพราะเธอไม่อบรม เพราะไม่อบรมอะไร เพราะไม่อบรมสติปัฏฐานสี่ เพราะไม่อบรมสัมมัปปธานสี่ เพราะไม่อบรมอิทธิบาทสี่ เพราะไม่อบรมอินทรีย์ห้า เพราะไม่อบรมพละห้า เพราะไม่อบรมโพชฌงค์เจ็ด เพราะไม่อบรมมรรคมีองค์แปด และข้อความต่อไปมีว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย รอยนิ้วมือย่อมปรากฏ หรือรอยนิ้วหัวแม่มือย่อมปรากฏ ที่ด้ามมีดของนายช่างไม้หรือลูกมือของนายช่างไม้ แต่นายช่างไม้หรือลูกมือของนายช่างไม้นั้นหารู้ไม่ว่า วันนี้ด้ามมีดของเราสึกไปประมาณเท่านี้ วานนี้สึกไปประมาณเท่านี้ วันก่อนๆสึกไปประมาณเท่านี้ นายช่างไม้หรือลูกมือของนายช่างไม้นั้นมีความรู้แต่ว่าสึกไปแล้วสึกไปแล้วโดยแท้แล แม้ฉันใด ดูกระภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุประกอบภาวนานุโยคอยู่ หารู้ไม่ว่า วันนี้อาสวะทั้งหลายของเราสิ้นไปแล้วประมาณเท่านี้ วานนี้สิ้นไปแล้วประมาณเท่านี้หรือวันก่อนๆสิ้นไปแล้วประมาณเท่านี้ก็จริง ถึงอย่างนั้นเมื่ออาสวะสิ้นไปแล้วเธอก็มีความรู้แต่ว่าสิ้นไปแล้วสิ้นไปแล้วฉันนั้นเหมือนกันแล ดูกระภิกษุทั้งหลาย เมื่อเรือที่เขาผูกด้วยพรวนแล่นไปในสมุทร จมลงในน้ำสิ้นหกเดือน โดยเหมันตสมัย เขาเข็นขึ้นบก พรวนเหล่านั้นถูกลมและแดดกระทบแล้ว ถูกฝนตกรดแล้ว ย่อมผุและเปื่อยโดยไม่ยากเลยฉันนั้นเหมือนกันแล เคยท้อใจไหมคะ เคยท้อใจแล้วก็ลองจับด้ามมีดดู ด้ามไม้ใหญ่ๆแล้วก็จับ ทั้งวันกำไว้ทั้งวันก็ยังไม่เห็นเลยว่าสึก พรุ่งนี้จับอีกก็ยังอย่างเก่า จะอยู่ที่ไหนก็ตาม จะระลึกได้มากหรือน้อยก็เป็นนิสัยที่จะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสติและก็รู้ลักษณะของนามและรูปมากขึ้นมีแต่ประโยชน์ไม่เป็นโทษเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นหนทางเดียวจริงๆต้องอบรมสติปัฏฐานต้องเจริญสติปัฏฐาน ปรารถนาสักเท่าไหร่หวังไปคอยไปกี่ภพกี่ชาติ ถ้าผู้นั้นไม่เจริญสติปัฏฐานแล้วก็ไม่มีหนทางที่จะได้รู้แจ้งสภาพธรรมะตามความเป็นจริงเลย เพราะฉะนั้นขณะใดที่มีสติ รู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ จะเป็นนามหรือจะเป็นรูปก็ตาม ขอให้ทราบว่าท่านมีศรัทธาในพระรัตนตรัย เพราะได้ฟังเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน เพราะได้ฟังน้อมใจเชื่อสภาพธรรมะตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดก็ตามเกิดขึ้นปรากฏเพราะเหตุปัจจัยเป็นอนัตตาเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีศรัทธาในพระรัตนตรัย บูชาด้วยการปฏิบัติหมายความว่าอะไร หมายความว่าขณะใดที่มีสติ ระลึกได้รู้ลักษณะของนามและรูปที่ปรากฏในขณะใดในขณะนั้นนะคะเป็นปฏิปัตติบูชา เป็นการบูชาด้วยการเจริญสติเป็นการบูชาด้วยศรัทธาเชื่อในการตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคว่าหนทางนี้เป็นทางเดียวที่จะทำให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ เพราะเหตุว่าพระผู้มีพระภาคก็ตามสาวกของพระผู้มีพระภาคก็ตามไม่ได้ปรารถนาอะไรจากผู้ฟังเลยนอกจากประโยชน์ของผู้ฟัง สอนเรื่องการเจริญสติปัฏฐานเพื่อประโยชน์ของใคร อุปการะเกื้อกูลแก่การเจริญสติ และถ้าผู้หนึ่งผู้ใดมีศรัทธาก็หมายความว่ามีศรัทธาเกิดขึ้นพิจารณาสภาพของสิ่งที่ปรากฏ จึงจะชื่อว่าเชื่อ ในการตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคว่าพระผู้มีพระภาคตรัสรู้จริงๆว่ากำลังเห็นขณะนี้ก็เกิดดับ สีที่ปรากฏขณะนี้ก็เกิดดับเพราะตรัสรู้อย่างไรก็แสดงธรรมอย่างนั้น จักขุวิญญาณไม่เที่ยงรูปารมณ์ไม่เที่ยงไม่ใช่พระผู้มีพระภาคและพระอริยสาวกไม่รู้แต่เพราะรู้อย่างไรแสดงอย่างนั้นจึงทรงแสดงว่าสภาพธรรมะทั้งหลายที่เกิดขึ้นปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้นเป็นสภาพที่เกิดขึ้นและดับไปไม่ใช่ตัวตนเพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจมีความเชื่อในการตรัสรู้การมีสติแต่ละขณะนั้นก็เป็นการมีศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้วก็เป็นการปฏิบัติบูชาด้วย ในขุททกนิกาย เถรคาถาอานันทเถระคาถา มีภาษิตหรือคาถาของท่านพระอานนท์ซึ่งมีข้อความว่า ผู้ใดเล่าเรียนมามาก ดูหมิ่นผู้ที่ศึกษาเล่าเรียนมาน้อย ด้วยการสดับ แต่เขาไม่ได้ปฏิบัติตามที่เล่าเรียนมา ย่อมปรากฏแก่เรา เหมือนคนตาบอดถือดวงไฟไปฉะนั้น นี่ก็เป็นความไพเราะของภาษิตของท่านที่ได้รู้แจ้งธรรมะว่าเมื่อศึกษาธรรมะแล้วก็ควรจะปฏิบัติธรรมะด้วย เป็นผู้ที่เล่าเรียนมามากและก็อาจจะดูหมิ่นผู้ที่ศึกษาเล่าเรียนมาน้อยแต่ถ้าผู้นั้นไม่ได้ปฏิบัติตามที่เล่าเรียนมาย่อมปรากฏ แก่ท่านพระอานนท์เหมือนคนตาบอดถือดวงไฟไปฉะนั้น ไม่ประจักษ์ลักษณะของนามและรูปตามความเป็นจริง แต่รู้ลักษณะของนามและรูปตามที่ได้สดับหรือตามที่ได้ฟังก็เหมือนกับถือดวงไฟ แต่ไม่เห็นแสงไฟเพราะเหตุว่าเป็นคนตาบอดที่ถือดวงไฟ นี่ก็เป็นความไพเราะของภาษิตของท่านพระเถระที่จะอุปการะเกื้อกูลให้ท่านมีศรัทธาในการเจริญสติหรือว่าให้สติของท่านเกิดขึ้นบ่อยๆเนืองๆขณะนิดเดียว ก็มีประโยชน์ สติขณะเดียวจะมีสติขณะนี้นิดนึงกำลังเห็นนี่หรือว่าขณะที่กำลังได้ยินขณะที่เย็นกระทบขณะที่เป็นสุขเป็นทุกข์ขณะที่กำลังคิดนึกแต่ละขณะนั้นมีประโยชน์ทั้งสิ้น อย่าเป็นผู้ประมาทกุศลเพราะเหตุว่ากุศลแต่ละขณะที่ได้บำเพ็ญนั้นวันหนึ่งก็ย่อมจะมีปริมาณมาก ทำให้ละคลายกิเลสได้
อาจารย์คะฉันสงสัยตอนที่อาจารย์บอกว่านะคะ ให้เจริญทางอ่าเจริญวิปัสสนาใช่ไหมคะ ทางตาหรือว่าทางลิ้นอะไรเนี่ยค่ะทางตาก็พอจะทราบอะค่ะเพราะว่าได้มองเห็นนะคะ มองเห็นอะไรตะไลก็จะได้เอามาพิจารณาได้ใช่ไหมคะ ทางลิ้นเนี่ยค่ะนอกจากจะทานค่ะถึงจะทราบใช่ไหม ถึงจะมาพิจารณาได้ค่ะที่สงสัยตอนนี้นะคะ
เรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน ไม่ใช่ต้องคอย ถ้าทางลิ้นไม่มีในขณะนี้ อะไรกำลังปรากฏก็มีสติรู้ลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ทางลิ้นเวลานี้มีไหมคะ ไม่มีทางตามีไหมคะ มีเจริญสติปัฏฐานได้ไหม ได้ แล้วแต่ว่าอะไรปรากฏ นอกจากว่าแล้วแต่อะไรปรากฏแล้วก็ยังแล้วแต่สติจะรู้อะไร การเจริญสติปัฏฐานที่จะเห็นว่าเป็นอนัตตาจริงๆมีสิ่งที่กำลังปรากฏ ทางตาทางหู ทางจมูกทางกายทางใจ แต่แล้วแต่สติ จะพิจารณาได้ยินหรือเสียงหรือว่าจะพิจารณาเย็นที่กำลังกระทบหรือว่าจะพิจารณาสภาพที่กำลังคิดหรือกำลังเป็นสุขเป็นทุกข์ในขณะนี้ไม่บังคับ
ดิฉันเข้าใจว่า ไม่รวมหมดทุกคนไปนะคะ โดยเฉพาะอินเองค่ะ มันทำได้นะคะโดยเฉพาะบางกรณีนะคะ อยู่บ้านนี้เห็นอะไรสติมันก็เกิดได้ค่ะแต่จะให้สงบจริงๆต้องไปที่ปฏิบัติจริงๆค่ะ สติของเราจะเกิดมันเกิดได้ทุกขณะค่ะอย่างอาจารย์ว่าก็ใช่ค่ะ
ทีนี้ดิฉันเรียนถามถึงปัญญาดิฉันไม่ได้ถามถึงความสงบ
อ๋อ
ค่ะดิฉันถามถึงปัญญา
ค่ะ ปัญญามันก็เกิดได้ค่ะในตาเห็นหรือว่าอะไรเงี้ยฮะเราก็พิจารณาได้เหมือนกันแต่จะให้สงบจริงๆก็ต้องไป ที่ที่ปฏิบัติจริงๆค่ะ เห็นนี่นี่เห็นเกิดจากตัวเห็นเองนะคะคือว่าจะทำบางทีเงี้ยค่ะมัน มันคือว่ามันก็มีความอายเหมือนกันจะไปนั่งหลับตาเด็กๆมันเห็นเอ๊ะมันจะว่าบ้าหรือไงเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะมันมันคือมันมีอคติในตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมถึงว่าอับอายขายหน้านะคะ
ค่ะ ก็ ไม่ไม่ไม่ใช่อายแล้วค่ะอาจารย์คะคือว่ากลัวว่าเด็กว่า เอ๊ะไปนั่งทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือว่ามีมันมี คล้ายๆว่ามันมีฮิโรนปะในตัวเองอะไรเงี้ยกลัวเด็กมันจะว่าเอ๊ะแม่เป็นบ้าหรืออะไรในทำนองนั้นนะคือคือคิดไปเองอะค่ะทีนี้ไปอยู่ในหมู่ผู้ปฏิบัติกันใช่ไหมคะก็ทำก็ทำเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะคือว่ามันก็รู้สึกว่าจิตมันสงบดีค่ะ <laughs> ก็มีท่านี้นะคะ
ขอความรู้ให้ท่านผู้ฟังได้ทราบโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ทำไมนะคะดิฉันก็ยังเข้าใจตามที่ได้กล่าวเนี่ยค่ะรู้สึกว่าการเจริญสติปัฏฐาน ไม่ได้เป็นปกติของการเจริญสติปัฏฐานเลยเพราะเหตุว่ากลัวเด็กหรือว่ากลัวคนอื่นจะมาเห็น ยังไม่เข้าใจค่ะปกติขณะนี้เรื่องของการเจริญสติปัฏฐานเป็นธรรมดาไม่ได้มีอะไรพิเศษที่จะต้องไปทำอะไรให้คนอื่นคิดว่าเป็นบ้า หรือว่าไม่ต้องไปทำอะไรให้คนอื่นเด็กมาหัวเราะเยาะหรือคิดขบขันว่าทำอะไรไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานแบบนี้นะคะ พระผู้มีพระภาค ไม่ทราบจะใช้คำยังไงค่ะคงจะแย่ทีเดียวที่ทำให้ผู้เจริญสติปัฏฐานคนอื่นเห็นและเป็นบ้า หรือว่าเป็นคนที่ผิดปกติไม่ใช่เป็นคนที่รู้แจ้งตามปกติ แต่ว่าในการเจริญสติปัฏฐานไม่มีผู้ใดตำหนิเลยทั้งกายวาจาของภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาที่เจริญสติปัฏฐานไม่เป็นช่องทางให้ใครขบขันหัวเราะเยาะหรือว่าคิดว่าเป็นคนที่แปลกผิดปกติไปได้
คือว่าที่เห็นทำนี่นะคะคือว่ามีการอ่ายกมืออะไรทำนองนี้ค่ะทีนี้อย่างอาจารย์ปฏิบัตินี้นะคะคือว่าจับให้รู้เฉพาะไอ้ที่เหตุมันเกิดให้รู้อย่างนี้ก็ไม่มีใครสามารถที่จะมาอย่างรู้จิตใจของเราว่าเราจะจับอะไรก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหมคะคือว่าอันนี้มีการยกมือหรือในทำนองนี้ค่ะคือว่ามันมีกิริยาเกิดอย่างนี้ค่ะ ที่ของหินปฏิบัตินี้คือว่าอย่างนี้มันมันมีอาการแสดงออกใช่ไหมฮะอย่างของอาจารย์ที่ ที่อาจารย์สอนนี่ให้จับรู้เฉพาะเหตุที่เห็นที่เกิดอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ไม่มีใครจะมาทราบจิตใจของเราได้ว่าเราคิดอะไรเราเห็นอะไรเรารู้อะไรก็ไม่มีใครทราบใช่ไหมฮะ ทีนี้อันนี้มันแสดงออกนี่คือคนเขาเห็นอย่างเงี้ยค่ะ คือคือมันถ้าเผื่อไปทำในประเจิดประเจิดก็รู้สึกว่ามันมันไม่ดีอะไรทำนองนี้ค่ะมันจะต้องไปสถานที่อยู่เฉพาะพวกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมสนับสนุนคุณพี่นะ คือว่าผู้ที่เจริญสติปัฏฐานใหม่ๆเนี่ยนะครับมันยังไม่รู้อะไร ความไม่รู้อะไรเนี่ยมันจะเกิดความจงใจเมื่อเกิดเพราะเราอยากจะดูรูปนั่ง อยากดูรูปนั่งเพราะมันไม่รู้ เมื่อไม่รู้ก็เกิดความจงใจอยากจะยืนดูรูปยืนเอานั่งนั่งเดี๋ยวจะลุกขึ้นยืน นี่คนอื่นเนี่ยจริงอย่างที่คุณพี่ว่า เอ๊ยยายคนนี้นี่มันนั่งเงียบๆเดี๋ยวลุก อยากจะดูรูป รูปเหยียดแขนมั่ง เดี๋ยวจะดูรูปยืนมั่ง แต่เรื่องนี้นะฮะมันเหมือนกับเด็กเดินเด็กสอนเดินกับคนเดินเป็น คนเจริญสติปัฏฐานใหม่ๆเนี่ย เหมือนกับเด็กเริ่มเดินเดินต่อแตะต่อแตะอย่างอาจารย์นี่เดินเก่งแล้วนี่ครับ ฮะทำแล้วรู้แล้ว หรืออย่างใครก็ตามที่มีภูมิภูมิภูมิปัญญาเพียงพอแล้ว นั่งอยู่เฉยๆในขณะนี้เกิดความรู้สึกว่าอ่า ไม่พอใจรู้กำหนดรู้เดี๋ยวนั้นได้เลยนะหรือเห็นกำหนดเห็นได้เลยไม่มีอิริยาบถผิดปกติเพราะรู้ซะแล้วว่าอ๋อเพียงแต่เรายกรูปนี้นะนี่คือรูปเราพูดนี่นะเป็นวจีวิญญัตนะปากพูด ในขณะที่เรา ได้ยินหรือคนเห็นนี่นะเป็นนามเห็น กิริยามันละเมียดละไมไปแล้วมันเป็นไปโดยอัตโนโดยอัตโนมัติเพราะอะไรเพราะตัวมีภูมิรู้อยู่แล้วแต่ผู้เข้าใหม่เนี่ยเหมือนเด็กหัดเดิน ไอ้ทำกิริยาจะให้แนบเนียนเหมือนผู้ที่เป็นไปเดิมเนี่ยเป็นไปไม่ได้ อยากดูเพราะมีเจตนาเพราะอยากจะรู้ธรรมะคำสั่งสอนของพระองค์ว่ารูปยืนมันเป็นไง รูปเดินมันเป็นไงก็เดินเดินก็เดินย่องย่อง นี่ผิดผิดทั้งนั้นนี่แหละครับที่ผมบอกว่า อย่างที่คุณพี่ว่าเนี่ยใช่ คนอื่นก็จะหาว่าบ้าจริงๆครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าเมื่อทำเป็นไปแล้วรู้จักการวางใจรู้จักสติเวลามันเกิดขึ้นหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นมันไวมันเฉียบแหลมมันจับทันแล้วคราวนี้ก็ไอความเก้งก้างความไม่น่าดูมันก็ค่อยๆลดลงไปความละเมียดละไมความไวของจิตดีขึ้น ครับ
อยากจะให้ท่านผู้ฟังนะคะ พิจารณาพระภิกษุ กิจวัตรของท่านมีอะไรที่เก้ๆกังๆหรือว่าทำให้คนอื่นรู้สึกว่าผิดปกติไหมเพราะว่าพระภิกษุนั้นท่านเป็นผู้ที่เจริญสติ ถ้าอย่างนั้นต้องต้องทำแก้ๆกังๆซะก่อนนะคะ ไม่ทราบท่านผู้ใดมีศรัทธาจะทำแก้ๆกังๆบ้างหรือเปล่าคะเพราะเหตุว่าผู้ฟังก็มีสิทธิ์ ที่จะเลือกสรรธรรมะที่จะพิจารณาแล้วแต่ฉันทะของแต่ละท่านถ้าท่านผู้ใดอยากจะแก้ๆกังๆหรือว่าทำอะไรที่ให้คนอื่นรู้สึกว่าผิดปกติไม่ใช่คนธรรมดานั่นก็เป็น ฉันทะหรือว่าความพอใจของท่านแต่ว่าท่านที่เข้าใจเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานถูกต้อง ท่านจะทิ้ง สิ่งที่ผิดปกติอย่างนั้น ไม่ได้เคยพบที่ไหนเลยค่ะที่ว่าให้เจริญเก้ๆกังๆ ตามที่ท่านผู้ฟังบอกว่าเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเมื่อเหมือนเหมือนกันไปรวมอยู่ด้วยกันคนอื่นไม่ว่า แต่ว่าคนอื่นที่เห็นเข้านะคะก็จะรู้ว่าเป็นพวกที่แปลกพวกหนึ่งแต่ว่า พวกที่อยู่ด้วยกันบอกไม่แปลกเพราะว่าเหมือนกัน มีท่านผู้ฟังท่านใดที่มีความคิดเห็นอะไรบ้างไหมคะเพราะว่าเป็นเรื่องของเหตุผลเป็นเรื่องของความรู้เป็นเรื่องของความถูกต้องแต่ว่าเป็นเรื่องอนัตตาด้วย คือไม่มีใครบังคับเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นของท่านได้ แล้วแต่ฉันทะความพอใจของท่าน
แต่ที่นี้ผู้ที่ จะรู้ว่าสติเอ่ยปัญญาจะเกิดได้เนี่ยก็ยังเสียงนี่ก็มีดิฉันก็เคยเรียนอาจารย์แล้วนะคะก็มีอยู่ก็รู้กันอยู่ทุกคนทุกคนเนี่ยไปถามเขาก็เล่าให้ฟังอย่างนี้นะเขาบอกว่าฟังอาจารย์มานี่ก็เสียงก็มีระเยินร้อนอ่อนแข็งอะไรก็มีมันก็มีทั้งนั้นแต่ว่าคำว่าขั้นปัญญาเมื่อรู้อย่างนี้แล้วจะทำยังไงต่อไปอีกนี่อีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าก็เป็นแต่เพียงรู้อยู่อย่างเดียวเท่านั้นน่ะ จะเป็นโลภะมันก็มีโทสะมันก็มีบางครั้งมันก็มีบางครั้งมันก็มีบางครั้งก็เฉยๆแต่เพียงอยู่เพียงแค่รู้เท่านั้นเองค่ะคำว่าปัญญาจะให้รู้ซึ้งขึ้นไปอีกอันนี้เขายังเขาบอกว่าเขายังรู้ไม่ได้ไม่ทราบว่าจะแปลว่ายังไง
เขายังรู้ไม่ได้เพราะว่าเขาเจริญเหตุถูกต้องกับผลหรือเปล่า ผลทุกอย่างที่จะเกิดก็ต้องเกิดเพราะเหตุถ้าเหตุผิดผลก็ผิด ยี่สิบปีสามสิบปีก็ไม่ได้รู้อะไร ถ้าเหตุถูกก็เป็นทางที่จะให้ผลที่ถูกต้องเกิดขึ้นได้ ในสังยุตตนิกายมหาวารวรรคพระโหคตะสูตรที่หนึ่ง ครั้งนั้นท่านพระอนุรุทธะ อยู่ณพระวิหารเชตวัน ครั้งนั้นท่านหลีกเร้นอยู่ในที่ลับ ได้เกิดความปริวิตกขึ้นในใจอย่างนี้ว่า สติปัฏฐานสี่อันชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งเบื่อแล้ว ชนเหล่านั้นชื่อว่าเบื่ออริยมรรคที่จะให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ สติปัฏฐานสี่อันชนเหล่าใดเหล่าหนึ่งปรารภแล้ว ชนเหล่านั้นชื่อว่าปรารภอริยมรรคที่จะให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ ลำดับนั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะ รู้ความปริวิตกในใจของท่านพระอนุรุทธะด้วยใจ จึงไปปรากฏในที่เฉพาะหน้าท่านพระอนุรุทธะ เหมือนบุรุษมีกำลังเหยียดแขนที่คูหรือคู่แขนที่เหยียดฉะนั้น ครั้งนั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ถามท่านพระอนุรุทธะว่า ดูกระท่านอนุรุทธะ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอภิกษุจึงจะชื่อว่าปรารภสติปัฏฐาน ไม่น่าที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะจะถามท่านพระอนุรุทธะ แต่ท่านถามเพื่อให้เห็นว่าเป็นพระอรหันต์ที่ถามพระอรหันต์ เป็นคำตอบที่พระอรหันต์ตอบพระอรหันต์ ซึ่งไม่น่าจะถามเลย แต่เพื่อให้ผู้ฟังในภายหลัง ได้ไม่เข้าใจผิดไม่คลาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะก็ได้ถามท่านพระอนุรุทธะว่า ดูกระท่านอนุรุทธะ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอภิกษุจึงจะชื่อว่าปรารภสติปัฏฐาน ก็ดีใช่ไหมคะเพราะว่าจะได้ทราบว่าใครเจริญสติปัฏฐานใครไม่เจริญสติปัฏฐานผู้ใดปรารภสติปัฏฐานผู้ใดไม่ปรารภสติปัฏฐาน ท่านพระอนุรุทธะตอบว่า ดูกระผู้มีอายุ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมะคือความเกิดขึ้น ในกายในภายในอยู่ พิจารณาเห็นธรรมะคือความเสื่อมไปในกายในภายในอยู่ พิจารณาเห็นธรรมะคือความเกิดขึ้นและเสื่อมไป ในกายในภายในอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้